สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรานะคะ กับบริษัท Joyachi.Hydraulic จำกัดนะคะ วันนี้นะคะทางบริษัท Joyachi ของเราก็มีสินค้าดีๆ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะคะ วันนี้นะคะเป็นชุดบล็อกนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็นชุดบล็อก สามสิบสอง ชิ้นนะคะ รุ่น ศูนย์เก้าสามสามสอง นะคะ รุ่นนี้ รุ่นนี้เราก็จะมีลูกบล็อกด้วยกันนะคะ จะมีตั้งแต่ แปด มิลถึง สามสิบสอง มิลนะคะ นี่นะคะ ชุดบล็อก สามสิบสอง ชิ้นของเรานะคะ ค่ะ รุ่นต่อไปนะคะ เป็นชุดบล็อก สามสิบสอง ชิ้น เช่นเดียวกันนะคะ แต่รุ่นนี้กล่องจะเป็นแบบอลูมิเนียมนะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็มีลูกบล็อกให้ แปด มิลถึง สามสิบสอง มิล เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เป็นชุดบล็อก สามสิบสอง ชิ้นนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook ของบริษัท Joyachi ของเราด้วยนะคะ หากคุณลูกค้านะคะที่สนใจชุดบล็อก หรือสนใจสินค้าอย่างอื่นของบริษัท Joyachi ของเรานะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามพี่ๆเซลล์ของเราได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Joyachi Hydraulic dot com นะคะ เราจะมีทีมงานพี่ๆเซลล์คอยให้บริการกับคุณลูกค้าอยู่นะคะ เดี๋ยวไปกันที่ตัวต่อไปนะคะ ค่ะ รุ่นต่อไปนะคะ เป็นชุดบล็อก สามสิบเจ็ด ชิ้นค่ะ สามสิบเจ็ด ชิ้นตัวนี้นะคะ ก็จะมีลูกบล็อก แปด มิลถึง สามสิบสอง มิล เช่นเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ เราก็จะมีประแจรวมปากตาย และปากประแจแหวนนะคะ ประแจก็จะมีเบอร์ แปด ถึง สิบเก้า มิลนะคะ ตัวนี้ชุดบล็อก สามสิบเจ็ด ชิ้นนะคะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ คุณลูกค้าจะพกพาก็สะดวกนะคะ กล่องก็ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ก็จัดเก็บก็ง่ายนะคะ นี่นะคะ สามสิบสอง ชิ้น อันนี้จะเป็นกล่องพลาสติก อันนี้เป็น สามสิบสอง ชิ้น แบบกล่องอลูมิเนียมนะคะ และอันนี้เป็นแบบ สามสิบเจ็ด ชิ้นนะคะ สามสิบเจ็ด ชิ้นตัวนี้ก็จะมีประแจรวมให้ด้วยนะคะ เป็นประแจปากตายแล้วก็ประแจแหวนนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ สวัสดีคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook ของบริษัท Joyachi เราด้วยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นชุดบล็อก สี่สิบแปด ชิ้นนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้แบบ สี่สิบแปด ชิ้นค่ะ ชุดบล็อก สี่สิบแปด ชิ้นนะคะ รุ่น ศูนย์เก้าศูนย์สี่แปด นะคะ รุ่นนี้ก็มีลูกบล็อก แปด มิลถึง สามสิบสอง มิลเช่นเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ จะมีคีมปากแหลม คีมปากจิ้งจกนะคะ มีประแจเลื่อนด้วยนะคะ มีตลับเมตร สามเมตรนะคะ มีไขควงปากแบน ไขควงสี่แฉกนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีประแจหกเหลี่ยมหัวบอลนะคะ ชุดนี้นะคะ ประแจหกเหลี่ยมหัวบอลตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลถึง สิบ มิลนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ประแจหกเหลี่ยม นี่นะคะ ก็เป็นชุดบล็อก สี่สิบแปด ชิ้นนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นชุดบล็อก สามสิบเจ็ด ชิ้นนะคะ ชุดบล็อก สามสิบเจ็ด ชิ้นก็จะมีประแจรวมให้ด้วยนะคะ ชุดนี้ และนี่ก็เป็นแบบ สามสิบสอง ชิ้นค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ หากคุณลูกค้านะคะที่สนใจสินค้าของเราชุดบล็อกนะคะ สามสิบสอง ชิ้น สามสิบเจ็ด ชิ้น และ สี่สิบแปด ชิ้นนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกับพี่ๆเซลล์ของเราได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Joyachi Hydraulic.Co,ltd ได้เลยนะคะ หรือคุณลูกค้านะคะ สนใจสินค้าอย่างอื่นนะคะ เราก็มีนะคะ ค่ะ แต่วันนี้ที่เรานำมาเสนอก็จะเป็นชุดบล็อกนะคะ สามสิบสอง ชิ้น สามสิบเจ็ด ชิ้น และ สี่สิบแปด ชิ้นค่ะ ก็พกพาไปไหนก็ง่ายนะคะ คุณลูกค้า จัดเก็บก็ง่ายนะคะ จะมีกล่องให้ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะคะ นี่นะคะ สามสิบสอง ชิ้น สองชุดนี้จะเป็นแบบ สามสิบสอง ชิ้นค่ะ ชุดนี้ก็จะเป็น สามสิบเจ็ด ชิ้นค่ะ สามสิบเจ็ด ชิ้นก็จะมีประแจรวมให้ด้วยค่ะ และชุดนี้นะคะเป็น สี่สิบแปด ชิ้นค่ะ สี่สิบแปด ชิ้นก็จะมีของหลายอย่างเลยนะคะ มีไขควง มีตลับเมตร มีคีมปากจิ้งจกนะคะ มีประแจบอลหกเหลี่ยมนะคะ ประแจเลื่อนก็มีนะคะ